สวัสดีค่ะ วันนี้ mdsoft นะคะ เราจะมาพูดเรื่องการจัดการเศษวัสดุใน Odoo กันค่ะ การจัดการเศษวัสดุหรือว่าการ scrap นะคะ เป็นหัวใจสำคัญในระบบผลิตค่ะ เพราะว่าช่วยลดการสูญเสียวัตถุดิบที่ไม่สามารถใช้ต่อได้ ควบคุมต้นทุนการผลิตให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม และทำให้รายงานคลังสินค้ามีความแม่นยำมากขึ้นด้วยค่ะ อีกทั้งตัวนี้นะคะก็ยังสามารถเชื่อมโยงกับ Work Order เพื่อให้ผู้จัดการเนี่ยเห็นภาพรวมของวัตถุดิบที่เสียไปในแต่ละขั้นตอนด้วยค่ะ และในส่วนของการจัดการเศษวัสดุนะคะ ก็ยังมีฟีเจอร์ใหม่ที่น่าสนใจมากขึ้นด้วยค่ะ อย่างเช่นตัว UI ในหน้ารายงานนะคะ ที่มีรูปแบบใหม่ แล้วก็ทำให้อ่านง่ายยิ่งขึ้นทำให้เห็นภาพรวมของการ scrap ได้ทันทีค่ะ อีกทั้งยังมีแจ้งเตือนเมื่อเศษวัสดุเกินกว่าที่กำหนด และยังสามารถ replenish ได้แบบอัตโนมัติ ลดงาน manual และเพิ่มความแม่นยำของสินค้าได้ค่ะ การจัดการเศษวัสดุอย่างมีระบบนะคะ ยังช่วยลดต้นทุนและการเสียของ เพิ่มความแม่นยำของสต็อก วิเคราะห์ประสิทธิภาพการผลิตได้อย่างชัดเจน และช่วยให้การวางแผนผลิต และตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ของธุรกิจเนี่ยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยค่ะเรามาดูที่หน้าโปรแกรมกันค่ะ เมื่อเราต้องการที่จะทำตัว Scrap Order นะคะ เราสามารถมาที่เมนู Operation แล้วก็เลือก Scrap ได้เลยค่ะ จากนั้นก็จะเห็นรายการที่เราเคยตัดเศษวัสดุออกไปแล้วในระบบนะคะ ซึ่งถ้าเราต้องการทำรายการใหม่ก็สามารถกดที่ปุ่ม New ได้ ยกตัวอย่างเช่นอันนี้นะคะ สิ่งแรกที่เราต้องกรอกค่ะก็คือตัว Product ที่เราต้องการตัดเศษนะคะ แล้วก็ใส่ตัว Quantity ที่เป็นจำนวนของสินค้าที่ต้องการค่ะ แล้วก็ตัว replenish นะคะ ตัวนี้ก็สามารถติ๊กหรือไม่ติ๊กก็ได้นะคะ เป็นการเลือกว่าเมื่อเราทำการตัดเศษของสินค้าตัวนั้นแล้วนะคะ เราต้องการให้ระบบเนี่ยสร้างคำสั่งซื้อหรือว่าสร้างการผลิตใหม่ เพื่อมาเติมเต็มสินค้าที่เสียไปโดยอัตโนมัติหรือไม่นะคะ และถัดมาก็จะเป็นเรื่องของเหตุผลในการตัดสินค้าตัวนี้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องสินค้าเสียหายหรือว่าการผลิตเกินหรือว่า expire นะคะ ก็สามารถเลือกเหตุผลได้เลยค่ะ และเมื่อกรอกข้อมูลครบแล้วนะคะ ก็สามารถกด validate ได้เลยค่ะ ระบบเนี่ยก็จะย้ายสินค้าจาก stock location ปกติไปยัง scrap location อัตโนมัติค่ะ และเมื่อเราลองเข้ามาดูในตัว product move ของอันที่เราตัดสต็อกไปนะคะ ก็จะเห็นว่ามีประวัติรายการตัดสต็อกออกไปเรียบร้อยแล้วค่ะ